Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves.
กับช่อง Sa and Mind นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ดุสิตธานีหัวหินนะครับ แล้วผมกลับมาเนี่ยจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมในห้องนะครับ มาไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง คือก่อนอื่นเลยนะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขา warm welcome มาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่ front desk เลยมาปุ๊บเราก็จะได้ drink อะไรต่างๆนานาอ่ะเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นนี่นะครับอ่าอันนี้เขาก็มินิบาร์นะเขาบอกว่าทานได้ทุกอย่างนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเป็น living room นะครับ living room ที่เนี่ยเขาเพิ่งบอกว่าเขา renovate มาทั้งหมดเลย ซึ่งดูเนี่ยมันสวยมากเลยครับอ่ะลองเข้ามาดูดูแล้วก็สวยมาก มันก็จะประมาณนี้นะ
ห้องใหม่มาก
ห้องใหม่มาก แล้วก็เราก็จะเห็นเราก็จะมี balcony ตรงนี้นิดนึงกลางคืนเพื่อจะออกมาดื่มอะไรหน่อยอยาก chill อยาก relax อะไรแล้วเราก็เห็นวิวทะเลเลยครับ ทะเลแล้วก็ swimming pool ตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะมีมีอะไรให้ซึ่งเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราก็ถือว่า warm welcome มาก แล้วนี่ไปดูกันห้องนอนครับมา
นี่นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้เขาก็อ่าให้มาก็บอกแล้วไง warm welcome อันนี้เขาก็ให้การ์ดมาเหมือน welcome เราเข้ามาอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ประทับใจกับทุกคนที่นี่ตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาเลยครับ อ่ะนี่เข้าไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอย่างเท่เลยนะ พร้อมยัง
มาเลย จริงๆเข้ามาแล้ว
อืม
มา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 แล้ว
อ่ะเข้ามาแล้วนี่มันก็จะเป็นห้องนอนประมาณนี้นะครับ วิวก็จะเหมือน living room เลย เราเข้ามาดูเราเราเราเข้ามาดูวิวตรงนี้ มันก็โอเคอยู่นะ
โอเคแล้ววิวโอเคเลย
มีตรงนี้นิดนึงเขายังทำอ่า renovate ยังไม่เสร็จ แต่วิวก็โอเคนะ ห้องน้ำห้องน้ำก็แบบโอเคมากเลย เข้ามาถึงปุ๊บเราก็เจอ bathtub ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ชอบมาก ๆ เลยก็คืออันนี้เป็นเกลืออโรมาค่ะ
อืมแป๊บหนึ่งนะอ่าเปิดอีกไหมสิเออเมื่อกี้ผมไม่โฟกัสอยู่
เป็นเกลืออโร เป็น
โอเค
เป็นเกลืออโรมาค่ะ เป็น bath salt แล้วก็มีสบู่ โอเค พวก conditioner แชมพูอะไรก็อยู่นี้ ซึ่งอันนี้เป็น basic อยู่แล้วของทุกโรงแรมเนาะ แล้วก็โอเคในห้องน้ำมีน้ำดื่ม มีผ้าเช็ดหน้า แล้วก็มีหวี มีแปรงสีฟัน ชุดแปรงสีฟัน ชุด body lotion shaving kit ที่โกนหนวดมีครบเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดมากๆ ให้ความรู้สึกแบบใหม่อ่ะก็เลยแบบเขาน่าจะเพิ่ง renovate ใหม่จริงๆ แล้วก็อันนี้มีห้อง shower ด้วยสมมติถ้าเกิดแบบรีบๆก็อ่าคนหนึ่งห้องนี้คนหนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ประตูนี้เป็นประตูห้องแต่งตัวค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ย คือพอเปิดไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะชนกับทางเข้าที่เราเข้ามาตอนแรกนะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นเอ่อ living room ซึ่งโอเคเขาก็จะมีให้ผ้าคลุมอาบน้ำมีเตารีดอ่าแล้วก็
อืม living room slip slipper
slipper slip on นะคะ มีที่กันยุงด้วยนะคะ
เออ มีหมดเลย
ถ้าใครที่สนใจที่จะพาครอบครัวมาที่ดุสิตเนี่ยไม่คิดว่าไม่ไม่
ไม่ผิดหวัง
ไม่เสียใจไม่ผิดหวังเลย เพราะว่า
แน่นอน
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรด้วยก็คือเจ้าของไม่ใช่เจ้าของสิ management manager ตั้งแต่พนักงานเข้ามาก็คือแบบ
Manager
welcome มาก ๆ เลยค่ะ
อย่างดีเลย
แล้วก็บรรยากาศข้างในก็โอเคมี welcome drink มี feeling อะค่ะ มันมันดูใหม่ถึงแม้ว่าในช่วงโควิดจะซบเซาทุก ๆ ที่นะคะ ไม่ใช่หมายถึงที่นี่ แต่ที่นี่ยังรู้สึกว่ายัง maintain ได้ดี เจอกันตอนเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.
น้องมาทะเลครั้งแรกห้าเดือน จุ่มน้องหน่อยวิดีโอ เอาเท้าเท้า
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
โอ้ยสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย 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 สวยมากเลย
Good Good morning ครับ อันนี้กำลังจะไปไปยังไม่รู้เลย
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ว่าน่าเออผ่านดูพระอาทิตย์ขึ้น ใช่ไหมครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ เรามาดู breakfast กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่ breakfast ก็ดูโอเคดูดูเยอะอยู่นะคะ เริ่มจากนี่เลยขนมปังตอนเช้านะคะ ก็มี Nutella แยมสตรอเบอรี่เนยถั่ว <coughs> แล้วก็แยมผลไม้ต่างๆ ตรงซุ้มขนมปังซุ้มเค้กก็จะมีพวกเอ่ออะไรนะ butter cake เค้กของมีเยอะเลยค่ะ
มีเยอะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาให้ใส่ถุงมือด้วยตอนจับอาหารจะได้ไม่สัมผัสกันนะคะ ที่นี่นะคะที่ชะชะอำเมื่อวานทราบข่าวจากพนักงานว่าเคสเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ เคสโควิดศูนย์เปอร์เซ็นต์คนยังเป็นแบบนี้มีด้วยเอาไหมคะ
เอาก่อน All okay?
Very good time. We are really enjoying the trip.
อันนี้เขากินเงียบเลย
ไม่รอใครเลย
อ่า
เขาบอกว่าอาหารที่นี่อร่อย
นี่นะครับที่ตักมารอบแรกน่าจะได้ประมาณนี้
หนึ่ง family กี่คนนะ
แปดคน
กับรถกอล์ฟหนึ่งคัน
โอ้โห เออฮะฮะฮะ
จะเป็นน้ำอะไรบ้างคะ อ่าจะมีเป็นเกรปฟรุตน้ำส้มค่ะ แล้วก็จะมีเป็น elderflower syrup ค่ะ แล้วก็มี powder โซดาด้วยนะ
อ่ะเด็ด
ขอบคุณค่ะ
เฉพาะชาย
อ๋อ
ไม่ใช่ใครก็ได้แก้วแบบนั้นนะ
ไม่ได้นะ
ดู detail
อ่าวอดก้า on top เช้าแบบ
ไก่ออร์แกนิกนะคะ ไก่อารมณ์ดีไม่มี ไม่ได้เลี้ยงด้วยยาปฏิชีวนะ ก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลย
หน่อยเคยมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอนที่น้องเขามาใหม่
ตัวอ้วนเลยอ่ะถึงบ้านแล้วนะครับ ขับรถมาประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งก็เพลียนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืนก็นอนดึกแล้วก็ตื่นเร็วอ่างั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชมแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะครับ สวัสดีครับ